เฮ้ย
เป็น mood นี้เป็น mood นี้วันนี้เป็น
อันนี้มีไลฟ์ปะ
ฮะ
มีไลฟ์ปะ
มีพูดได้เลยตอนเนี้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
เธอต่างจากพวกเขาอย่างไร
แอดอยู่ข้างในไหม
One two three A T L S สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าทบที่หนึ่งเนี่ยได้มาว่างานแบบครบรอบ เจ็ดร้อย สาขา และทบที่สองเนี่ยคือมันเป็นงานแรกของปีของ ATLAS อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็เหมือนต้องรื้อฟื้นการซ้อมอะไรขึ้นขึ้นมาก่อนหน้าที่จะมางานอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นการเซตระบบใหม่ในปีนี้ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ
นี่
เรากับวัตสันนะคะเป็นยังไงบ้างคะเราแบบว่าชอบเดินชอบช็อปอะไรยังไงบ้าง
เพิ่งเข้าเมื่ออาทิตย์ก่อนเลยใช่
จริงเอาจริงตั้งแต่ตั้งแต่เด็กคือตั้งแต่เด็กจริงๆเพราะว่าแบบเพราะว่าเราเพราะว่าเอาจริงสินค้ามีมีหลายหลากหลายมากตั้งแต่เด็กจนโตเราจะเข้าตลอด จริงๆเจ็ดคนเนี้ยมีใครไม่เคยเข้าบ้างไม่มีนะทุกคนก็เคยเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่เราได้แบบมามาในงานใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมใช่
แล้วแฟนๆก็ตามมาแบบว่าโอ้โหหนาแน่นมาก
ใช่ครับขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากก็ต้องเออจริงต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมใช่ทางพี่ๆแล้วก็ทุกคน
มาก
แล้วมาร้องเพลงมินิคอนเสิร์ตให้แฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้าง
หกเพลงไหม
ก็
เจ็ด
เจ็ดเพลงครับวันนี้ก็สนุกครับสนุกเหมือนเดิมสนุกสนุกเหมือนทุกครั้งที่เราได้โชว์กันครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับเอ่อวัตสันนะครับที่มีทั้งหมด เจ็ดร้อย สาขาแล้วตอนนี้นะครับผมทั่วประเทศไทย
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวฝากวัตสันกับแฟนๆหน่อยค่ะ
ฝากว่าสั่งกับแฟน
อ่าครับผมก็ฝากนะครับด้วยทุกคนวัตสันนะครับก็เป็นเอ่อแบรนด์ที่มีของมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกด้าน health and beauty product นะครับผมก็ฝากมาเยอะๆกันด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชอบกันมาอยู่แล้วก็หลังจากที่พวกเราได้มาร่วมงานด้วยก็มากันเยอะมากขึ้นนะครับผม
ๆใช่
ฝากด้วยครับ
ถามถึงงานเนอะพวกเราน่าจะเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเราไปทำอะไรยังไงที่นั่นบ้างเอ่ยเป็นยังไงบ้าง
สิงคโปร์ก็ได้มีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตครับผมเป็นคอนเสิร์ตไทยเนาะที่ได้เล่น Five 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 Festival ครับผมก็ได้เจอกับชาวสิงคโปร์เต็มไปหมดเลยก็สนุกมากๆ แล้วก็พูดไงดีเป็น
อีกวัดหนึ่ง
ใช่อีกวันหนึ่งเพราะเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเล่นต่างประเทศแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เราได้เริ่มเจอผู้คนมากมายมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อเรื่อยๆครับผม
แฟนๆที่นู่นต้อนรับเรายังไงบ้างคะ
อุ้ยแฟนๆสิงคโปร์น่ารักมากเลย
น่ารักมาก
อบอุ่นมากๆผมก็มีคนมาคอยเชียร์คนร้องเพลงตาม แล้วก็คนถือป้ายไฟด้วยครับผมป้ายไฟแบบ
มีป้ายไฟด้วย
handmade ก็มีอะไรเงี้ย
ใช่
ก็แบบขอบคุณมากๆนะครับที่แบบมาตามพวกเรานะครับผมแล้วก็หวังว่าจะได้เอ่อรับความสนุกกลับไปนะครับผม
เพลงไหนที่ที่เขาร้องกันดังสุดคะของเราอะไรเงี้ย
ป๊อปที่สุด
จริง ๆ ดังทุกเพลงครับ
เออ
เอาละ
เอาละ
แค่นี้เลย
เออ
ถูก
แต่เราดังทุกเพลงจริงดังทุกเพลงจริงครับผม
ว้าวแม้แบบแฟนร้องเพลงเราได้เลย
ว้าวครับว้าวว้าวคือผมว่าเอ่อเป็นครั้งที่ สอง แล้วกันที่ได้ไปเล่นต่างประเทศนะครับ แล้วก็ด้วยด้วย line up ด้วยที่ ไฟ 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 Festival จัดนะครับ มี ATLAS โฟร์ อีฟ พี พี Bilkin Potato อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าอ่าคอนเสิร์ตมันมันทำให้คนที่นั่นเขา enjoy ไปกับเราได้ถึงเขาจะอาจจะไม่ไม่ได้เข้าใจภาษาเราแต่เขาเข้าใจภาษาทางดนตรีของพวกเราที่จะสื่อออกไปรู้สึกว่านี่คือตอบโจทย์เราแล้ว
พี่เออร์วินแบบว่าว้าวไปแล้วที่อยากฟังอ้อนว้าวบ้าง
อ้อนว้าว
ให้เขาฟังหน่อย
ว้าวแค่ไหนว้าวขนาดไหน
ว้าวเออ
แล้วเออเห็นที่เราบอกว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่มีงานกันแบบแน่นๆเหมือนกันเลยเป็นไงบ้างคะปีนี้งาน
ปีนี้เออต้องรอติดตามดูครับผมว่าเราจะมีโชว์ที่ไหนบ้างนะผม
เรื่อยๆครับ
มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆมีมีออกมาไม่ให้เหงาแน่นอนครับผม
ใช่แต่จะบอกเลยว่าปีนี้สนุกแน่นอนเพราะเราก็จะทำเต็มที่เหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้ทาง Official เหมือนเดิมนะครับผม
แต่เราต้อง spoil นิดนึงแล้วไหมไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆตามกันไม่ได้นะ
อ่า
ส
ว่าไหนจะ spoil หรือเปล่า
ผมผมคันคอครับโทษที
อ่า
รอติดตามดูแล้วกันครับผมผมผมบอกได้แค่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่ใน process ครับผมแล้วก็
อ่าใช่
เรากำลังทำกันอยู่ครับผมใช่
เฮ้ย เอาละ
ทำทำทำงาน
อย่าถามคนนี้เยอะสิ
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วตะกี้คุยกับพี่ทีมงานมาเขาบอก spoil ได้นิดนึงก็
อ่า
อ่าสำหรับเรื่องคอนเสิร์ตหลาย ๆ คนอาจจะอยากรู้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทีมงานกำลังเตรียมเตรียม process กันแล้วแบบว่าอยู่ในขั้นตอนที่ prepare แล้วก็อยู่ในปีนี้แน่นอนครับ
ไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอครับผม
ใหญ่แค่ไหนใหญ่แค่ไหนคอนเสิร์ตครั้งนี้
รอติดตามดูนะครับผมใช่ไม่อยาก spoil มากไปรอติดตามดูทาง official นะครับผมเดี๋ยวเราจะประกาศมา
ใหญ่แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน
อ่า
มันเกือบดีแล้วได้เมื่อกี้
แบบว่าประมาณได้ว่าเอ๊ะใหญ่ได้รู้ว่าโดมหรืออิมแพค
ไม่ได้ลองทำได้ว่าใหญ่ขนาดไหน
ฮะ
ใหญ่หน่อย
ใหญ่ใหญ่
อย่างนี้อ่ะแค่นี้พอ
ไม่ใหญ่หรือเปล่า
ใหญ่สำหรับผม
ผมว่าเราเราอดทนรออีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ภายในปีนี้แน่นอนครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ่อมากันนะครับผมผมว่าเพื่อเป็นครั้งแรกของพวกเราแล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบได้จอยไปกับพวกเราใน
พวกเราก็จะทำเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผม
ไหนนะคะต้นกลางปลาย
รอติดตามดูใน official นะครับผมอ่า
บอกเดี๋ยวโดนตี
ใช่ใช่
หรือว่าสงกรานต์มาก่อน
อืม
สงกรานต์น่าสนุก
อ่า
เออ
มาก่อนหรือเปล่าคอนเสิร์ตมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้แต่เขามาก่อนแน่นอน
เพิ่งจะ สิบสี่ ล้านวิวไปขอบคุณด้วยครับ
วันนี้เออวิ่งทำไม่เบานะ
ไม่เบาไม่เบา
ครับ
ไม่ต้อง spoil ก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตที่เราอยากจะทำในแต่ละคนเนี่ยอยากจะแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไร present สไตล์ไหนของแต่ละคนละกัน
แล้วบอกว่าดีนะ
เอ่อ
ปาดเหงื่อแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
อันนี้เราแบบว่าอยากแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงเราก็เราคิดว่าเราก็อยากอยากแสอยากแสดงความสามารถให้เต็มที่
ให้เต็มที่เออ
แหละ ก็แบบอยากคิดว่าอยากให้คนดูที่มารู้สึกคุ้มแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้ไปแน่นอนครับ
ปล่อยของทั้งหมดที่มี
ใช่
อ่าตรงนี้
เรียกได้ว่าเราซุ่มซ้อมอย่างแน่นแน่นมากๆครับผมเออ
แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ
ใช่
พอ
โอ้นี่ข้อมูลแน่นแล้วนะครับวันนี้
เออ
เอาอ่าเรื่องอันเนี้ยผมว่าพี่เก็บไปรอบรอบหน้า
อ่าสัมภาษณ์รอบหน้าเรื่องนี้
สัมภาษณ์รอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน
รอบหน้านี่คือวันศุกร์แล้วนะ
วันศุกร์แล้วเหรอครับ คือคือบางทีมันก็เร็วไป
รอติดตามดูใน official ดีกว่าผมคือไม่อยากไม่อยาก spoil มาก คืออยากให้แบบโฟกัสเป็นทีละงานมากกว่าใช่ก็นี่ไงเดี๋ยววันศุกร์วันศุกร์นี้เจอกันใช่ไหมมาสนุกด้วยกันเออ
แต่ว่าถ้าวันศุกร์ไม่พร้อมในงานเรามีวันเสาร์อีกนะ
แน่
วันเสาร์ก็สนุกอีกรอบหนึ่งอ่า
เผื่อวันเสาร์อาจจะมีอะไรอัปเดตเอ้ยเดี๋ยวว่ากันวันเสาร์
เออเฮ้ย
อะไร
พี่ไปอยู่ที่ไหน
ถูกแล้ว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 
ขอโทษครับ
เราหน่อยดีกว่าค่ะเป็นยังไงกันบ้างเพลงเพลงค่ะให้แฟนๆติดตาม
ครับผมก็อยากจะฝากเพลง
ใจเย็นใจเย็น
นี่ไง
ครับผมตอนนี้นะครับพวกเราก็มีทั้งหมด สอง อัลบั้มแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองฟังกันนะผมใครยังไม่เคยฟังก็ฟังลองไปฟังกันนะครับผมส่วนใครที่ฟังแล้ว ก็วนกลับไปฟังใหม่
ใช่
แล้วก็เรียกเรียกพ่อเรียกแม่มาฟังด้วยครับผมให้คนที่บ้านมาฟังด้วย ก็วนๆฟังกันไปครับผมแล้วก็ครับผมไม่ไม่ไกลเกินรอเราก็จะมีอะไรใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ได้ติดตามกันนะครับผม
เย้
ไหนๆไม่ spoil อะไรแล้ว ก็เอาเป็นว่าความตั้งใจปีนี้ของ ATLAS อะไรบ้างคะ
อ่าโอเค
สนุก พูดเลยว่าเป็นปีที่สนุก
ใช่ครับ
เออน้องมิวว่าไงน้องมิว
เหงื่อแตก
ปีนี้เป็นไง
คนละหนึ่งคำเหรอ
คนละหนึ่งคนละหนึ่ง
หนึ่งคำหนึ่งประโยค
อ่า
ปีนี้เยี่ยมเลยเหรอ ปีนี้เป็นไงเจษ
ผมคิดว่าต้องเติบโตครับ
อ่าเติบโต
ครอบครัวใหญ่อ่ะ
อ่า
เราอยากเราเราคิดว่าเราจะมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับปีนี้ครับผม
บ้านยังอบอุ่นอยู่เออก็คือยังยังรักกันอยู่เหนียวเหนียวนั่นเหมือนเดิม
เอ
มาถึงบ้านเอลิสมาถึง
ทุกคนเราเอลิสทุกคน
อ่าใช่ใช่
เอ่อขยันหมั่นเพียร
อ่า
อันนี้หมายถึงเราหรือว่าหมายถึง
เราเราเรา
อ๋อโอเคโอเค
ไม่หยุดพัฒนาไม่หยุดพัฒนา
โอเค
ขยันหมั่นเพียรครับ
เอ่อ ATLAS เอลิสรวย
เออ
ดัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ